สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ AZ AutoReviews วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย กับการเปิดตัวของ 2026 MG IM6 LS6 รถ SUV ไฟฟ้าระดับหรูที่กำลังสร้างกระแสแรงในตลาดโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วยความโดดเด่นของรุ่นนี้ไม่ได้มีเพียงดีไซน์ภายนอกที่ล้ำสมัย แต่ยังรวมไปถึงห้องโดยสารสุดหรูหรา เทคโนโลยีล้ำยุคสมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลังและราคาที่ถูกจับตามองว่าจะเขย่าวงการรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างไรบ้าง เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก MG IM6 LS6 2026 มากับรูปลักษณ์ที่ผสมผสานความโฉบเฉี่ยวทันสมัยกับความเรียบหรูได้อย่างลงตัว ด้านหน้ารถถูกออกแบบให้ดูโดดเด่นด้วยกระจังหน้าสไตล์ปิดทึบแบบเฉพาะของรถไฟฟ้า ตรงกลางประดับด้วยโลโก้ MG ที่สามารถเรืองแสงได้เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัยมากขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ signature ที่ส่องสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โค้งไหลลื่นตั้งแต่ฝากระโปรงยาวไปจนถึงท้ายรถ ช่วยเพิ่มความลู่ลมและเสริมสมรรถนะในการขับขี่ ด้านล่างเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่แบบหลายก้านชุบโครเมียม ที่ทั้งสวยงามและบ่งบอกถึงความหรูหราของรถรุ่นนี้ มองจากด้านข้างเราจะเห็นเส้นสายที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน มือจับประตูเป็นแบบซ่อนอัตโนมัติ เพิ่มความทันสมัยและช่วยในเรื่องแอโรไดนามิก หลังคาทรง slope เล็กน้อยคล้ายคูเป้ทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และยังมาพร้อมกับเส้นโครเมียมรอบกระจกที่ช่วยเพิ่มความหรูหราอย่างชัดเจน เมื่อมองจากด้านหลังดีไซน์ไฟท้ายแบบ LED ทอดยาวเต็มความกว้างของรถเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้รถดูสะดุดตาอย่างมาก รวมถึงกันชนหลังที่ออกแบบให้ดูดุดันพร้อมด้วย diffuser สไตล์สปอร์ต ภายในห้องโดยสารของ MG IM6 LS6 2026 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ รถคันนี้มาพร้อมกับคอนเซปต์ Digital Luxury โดยภายในตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม เช่นหนังแท้คุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสี two-tone ที่ตัดเย็บอย่างประณีต เพิ่มความรู้สึกหรูหราและนั่งสบาย หน้าจอภายในถูกออกแบบมาให้เน้นความล้ำสมัยด้วยจอคู่ขนาดใหญ่แบบโค้ง ที่รวมทั้งหน้าปัดดิจิทัลและจอกลางควบคุมระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบควบคุมด้วยเสียงที่สามารถสั่งงานได้อย่างชาญฉลาด ระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารสามารถเปลี่ยนสีได้หลายโทนตามอารมณ์และบรรยากาศ นอกจากนี้ยังมีหลังคากระจกพาโนรามิกที่กว้างขวาง เปิดรับแสงธรรมชาติและให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ระบบเครื่องเสียงพรีเมียมรอบทิศทางช่วยเติมเต็มความบันเทิงในการเดินทาง และเบาะนั่งยังมาพร้อมกับระบบระบายอากาศและฟังก์ชันนวดที่ทำให้การเดินทางไกลๆเป็นเรื่องผ่อนคลายมากขึ้น มาดูกันที่สมรรถนะ MG IM6 LS6 2026 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าพลังสูงที่ให้กำลังเกินกว่า 500 แรงม้าทำให้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในไม่ถึง 4.5 วินาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากสำหรับรถ SUV ไฟฟ้า ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ Dual Motor All Wheel Drive ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและความมั่นใจในทุกสภาพถนน แบตเตอรี่มีความจุสูงรองรับการวิ่งได้มากกว่า 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง อีกทั้งยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ในเรื่องของระบบความปลอดภัย MG IM6 LS6 ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ครบครัน เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนกล้อง 360 องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะทั้งหมดนี้ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจในทุกการเดินทาง มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ แม้ว่าทาง MG จะยังไม่ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่จากการคาดการณ์ราคาของ MG IM6 LS6 2026 จะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.7 ล้านบาทไปจนถึงกว่า 2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับคู่แข่งระดับเดียวกันจากยุโรปและญี่ปุ่น เพราะ MG สามารถมอบทั้งดีไซน์หรูหราเทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะที่แรงไม่แพ้ใครและราคาที่เข้าถึงได้มากกว่า สรุปแล้ว MG IM6 LS6 2026 คือรถ SUV ไฟฟ้าที่ผสมผสานความล้ำสมัยเข้ากับความหรูหราได้อย่างลงตัว ทั้งดีไซน์ภายนอกที่สวยงามสะดุดตา ห้องโดยสารที่หรูหราและล้ำเทคโนโลยี สมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจรวมถึงราคาที่แข่งขันได้ในตลาดระดับพรีเมียม ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ไฟฟ้าที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและความคุ้มค่า MG IM6 LS6 คันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ